สวัสดีช่วงเช้าของวันเสาร์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มามื้อนี้ก็มาเว้าต่อเนาะจ้ะเนาะ เรื่องราว บัดทีนี้เรื่องราวนี่ก็สิเป็นเรื่องราวไปสอบใบพาสปอร์ตเนาะจ้ะเนาะ ออสเตรเลียเนาะ เพราะว่าอิหยังล่ะ ก็สิอันนี้ เป็นบทที่ 36 เนาะจ้ะพี่น้อง สิไปสอบใบขับขี่กับลูกสาว ไปสอบพร้อมกันจ้ะพี่น้อง ลูกสาวมาอยู่แค่ได้ 2 ปี แม่ได้อยู่ 4 ปี แล้วทีนี้ก็สิพากันไปสอบ ไปสอบพร้อมกันนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าจองพร้อมกันนั่นนะจ้ะพี่น้อง มาบัดนี้จ้ะพี่น้อง ต่อเนาะ ข้อยกับลูกข้อยก็ได้ไปสอบ ตอนแรกมันก็ต้องเขียนเข้าไปทางรัฐบาลเพิ่นซะก่อนเด้จ้ะพี่น้องเนาะ เอกสารส่งเข้าไป แล้วทีนี้เพิ่นก็สินัดมื้อเฮา นัดมื้อเฮาไปสอบ ก็ได้มื้อสอบเนาะ สองคนแม่ลูกก็ไปพร้อมกัน ลูกสาวเพิ่นก็สิหัวดีกว่าแม่แหน่จักหน่อยติ คือเพิ่นเข้าไป 5 นาที เพิ่นก็ถือใบสี่เหลี่ยมออกมา ก็จบ มันก็พากันมานั่งถ่าแม่กับพ่ออยู่ทางนอกติ ข้อยก็อยู่ทางในพู้นแหล้ว เคิ่งชั่วโมง เกือบชั่วโมงพู้นล่ะจ้ะพี่น้อง มันก็อิดๆ เดาๆ อยู่หั้นแหล้ว 15 ข้อจ้ะพี่น้อง สอบ 15 ข้อ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ย่างไปย่างมาอยู่หั้นล่ะจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็มี question mark หั้นนะจ้ะพี่น้อง ตัวงอๆ นั่นนะ บัดนี้ก็ อุ้ย อันนี้กูก็ได้เรียนเด้ ครูสอนกูอยู่เด้วะ ลองกาเบิ่งแหน่นะ แม่ใหญ่จิตตา ว่าซั่น กาไป โอ้ย อันนี้ก็แม่นอีกเด้นี่ เอ้ย เดา เดา เดาว่ะ อิดๆ เดา เดาไปเบิดทุกอย่างนะพี่น้องเนาะ แบบว่า อันนี้คือจั่งผ่านหูผ่านตาผ่านใจกูอยู่เด้วะ อีหยังซี้นะ ข้อยก็ติ๊กติ๊กไปเนาะ แต่ว่าเราต้องอ่านซะก่อนเด้ ให้มันมั่นใจว่าอ่านงูๆ ปลาๆ นะจ๊ะพี่น้อง เพราะว่ามันก็บ่แม่นว่าสิเป็นโตยากๆ ปานใด ที่โตที่เพิ่นอันมักๆ เพราะว่าเราก็ได้เรียนอยู่แล้วเนาะ ข้อยก็เลยกาไป บัดทีนี้พอมันเสร็จ 15 ข้อ บัดนั้นเราก็แอนซ่า แอนซ่าก็คือว่าถัดไปน่ะนะจ๊ะพี่น้อง ความหมายเนาะ ถัดไปบัดนี้ บัดนี้ก็โตอันมันก็ขึ้นติ๊กสีเขียวให้ข้อยเด้จ้ะพี่น้อง ติ๊กสีเขียวให้ข้อย บัดนี้ข้อยก็ผ่าน ผ่านละใบอันสี่เหลี่ยมมันก็ไหลออกมาให้ข้อย โอ้ย ข้อยว่า อ้าว แม่ใหญ่อันนี้เจ้าก็คักเติบอยู่เด้วะ ข้อยว่า เออ เรื่องเดานี่ยกให้เจ้าเลยวะ เพิ่นว่า บ่แม่นว่าเดา เดาซื่อๆ เด้ เดา การเดานี่เฮาก็ได้เรียนมานำเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มันก็เลยผ่าน ผ่าน บัดทีนี้เฮาก็เอาใบไปให้เพิ่น เอาใบไปให้เพิ่น บัดเพิ่นจั่งสิส่งพาสปอร์ตมาให้เฮาถึงเฮือนเด้จ้ะพี่น้อง บัดทีนี้พ่อใหญ่มาฮอด พอออกมาจากหม่องเฮาไปสอบอยู่เมืองบริสเบนพู้นเด้อจ้ะพี่น้อง บ่แม่นอยู่แถวนี้เด้ บ่แม่นมาสอบออนไลน์เด้ บ่แม่นจ้ะ สอบไปสอบที่หม่องเพิ่นอยู่เลย นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง พอสอบเสร็จสรรพเรียบ